สวัสดีค่ะ ดร.ม้อยนะคะ วันนี้มอบสองเคล็ดลับดีๆนะคะสำหรับ การฟังอย่างไรที่ให้ได้ใจคนพูดนะคะ นี่เป็นเคล็ดลับที่ดีๆ แล้วเคล็ดลับที่เขาเรียกว่ามีการสอดแทรกอยู่ในคอร์สคนฟังคนรุ่นขัดใจนะคะ เรามาดูเคล็ดลับข้อที่หนึ่งกัน ว่าเราจะทำยังไงที่จะได้ใจคนพูด อันที่หนึ่งการฟังอวัจนภาษานะคะ การฟังอวัจนภาษาเป็นการฟังที่จะต้อง ใช้ การสังเกตอย่างมากว่า เขาแสดงออกอย่างไร บางคนปากพูดอย่างหนึ่งแต่อวัจนภาษาจะบอกอีกอย่างหนึ่งนะคะ หรือบางคนไม่พูดอะไร แต่ว่าเผลอแสดงอวัจนภาษาให้คุณสังเกต คุณก็สามารถฟังอวัจนภาษาของเขาได้ แล้วสามารถรับรู้ว่าเสียงสองหรือสิ่งที่เขาจะพูดต่อไปคืออะไร นี่คือความทรงพลังของคำว่าอวัจนภาษานะคะ ชื่อหนังสือดิฉันเล่มนี้นะคะ คัมภีร์คนฟังคนมี เขาเรียกว่าอวัจนภาษาเจ็ดประเภทว่ามันมีอะไรบ้างในที่เราจะเจอ ที่เราในบุคคลเราทั่วไปจะมีทุกคนมีนะคะ ไม่ว่าบริษัทหรือท่านผู้ฟังทุกท่านก็มีอวัจนภาษานะคะ ดังนั้นการสังเกตอวัจนภาษาสำคัญมากๆ มันจะทำให้คุณสามารถเข้าใจสิ่งที่เขาพูดว่าใช่หรือไม่ใช่ หรือมีเสียงสองแอบแฝงอยู่หรือเปล่า หรือมีสิ่งอะไรที่เขากำลังบอกคุณเป็นในๆว่าเฮ้ยฉันเบื่อมากแล้วนะ หรือฉันปิด ฉันไม่ยอมรับ ฉันไม่ ฉันไม่สนใจคุณ หรืออะไรที่จะบอกว่าฉันวางใจคุณ หรือบางอันที่บอกว่าฉันรู้ว่าคุณคิดอะไรอยู่ มันมีอวัจนภาษามากมาย ลองสังเกตดูนะคะ บางครั้งเนี่ยเราไปตรงไหนเราจะเห็นนะคะ บางคนเนี่ยคุยในนี่ยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ คุยในกลุ่มใหญ่ๆ เราจะเห็นบางคน เอ่อพอเราไม่รู้คุยเรื่องอะไร แต่ถ้าเรามองปาดเข้าไปที่โต๊ะปุ๊บ เราเห็น คนในกลุ่มนะคะ ทุกคนหัวเราะเฮฮา แต่มีคนหนึ่งก้มหน้า นะคะ นี่เป็นอันหนึ่งที่จะบอกให้เรารู้ว่า ณ บริเวณตรงนั้น ณ โต๊ะตรงนั้น จะมีบางอย่างเกิดขึ้น ด้วยวงสนทนาอะไรก็ตาม แต่บุคคลที่ก้มหน้า เขาเกิดความผิดปกติในหัวใจนะคะ นั่นหมายว่านี่คือการสังเกตคร่าวๆ เวลาคุณไปพบปะหรือไปเข้าสังคมนี่เป็น social skill เลยนะคะ ที่ดีมาก จะได้รู้ว่าเวลาที่คุณจะบริบทหรือคุณจะเอ่ยปากอย่างไร คุณจะรู้ว่าอะไรเหมาะที่จะพูดอะไรไม่เหมาะจะพูดนะคะ อันนี้เคล็ดลับแพงมากค่ะ ในการฝึกวิธีการเข้าหาผู้ใหญ่และเป็น social skill นะคะ อยู่ในข้อ ในคอร์สดิฉันก็จะมีการฝึกให้เข้าใจมากกว่านี้นะคะ นี่เป็นเคล็ดลับบางๆ หรือเคล็ดลับคร่าวๆที่จะให้ท่านไปฟังและใช้ได้เลย และสังเกตได้เลยนะคะ นี่อยู่ในอวัจนภาษานะคะ แล้วอีก ข้อต่อไปข้อที่สองคืออะไร ข้อที่สองคือ การไม่แทรก พูดนะคะ นึก นึกดีๆ นึกดีๆในชีวิตประจำวันของเรา เรามีการแทรกพูดหรือเปล่า เรามีการพูดบางอย่างที่คนพูดยังพูดไม่จบแต่เราแทรกแล้วนะคะ หรือ เขากำลังพูดอยู่ดีเราบอกหยุด อย่าพูดฉันพูดเองอ่ะก็มีหรือบางครั้งเขากำลังจะเอ่ยปากแต่คุณพูดไปก่อนแล้วเพราะคุณเห็นเขากำลังเอ่ยปากแล้วคุณคิดว่าเขาต้องพูดอย่างนี้แน่นอนนี่คือการทำสิ่งที่เขาเรียกว่าการฟังที่ไม่ใช่การฟัง แค่การได้ยินเสียงเท่านั้นเองนะคะแล้ววิธีการแบบนี้จะทำให้ผู้พูดไม่พูดอะไรออกมาแล้วมันจะทำให้บทสนทนาหรือทำให้ความสัมพันธ์หรือภาษาโค้ชจะเรียกว่าแรปพอไม่เกิดขึ้นเลยไม่ว่าอะไรก็ตามไม่เกิดขึ้นหรือทำให้ข้อมูลที่ออกมาเป็นข้อมูลที่เป็นความจริงไม่หมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะมีบางอย่างที่ถูกสอดแทรกไว้ตรงบริบทคำพูดนะคะนี่นิดเดียวนะคะแค่นิดเดียวคุณจะรู้ว่ามันจะเกิดปฏิกิริยาต่างๆที่เกิดขึ้นลองนึกดูนึกหัวใจว่าเวลาหัวใจคุณเวลาคุณจะพูดแล้วมีคนพูดแทรกคุณเกิดอะไรขึ้น ลองตอบดิฉันดูนะคะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นดังนั้นอันหนึ่งก็คือไม่พูดแทรกนะคะซึ่งดิฉันจะมีเขียนในนี้นะคะมีวิธีการเจ็ดมีลักษณะของเจ็ดประเภทของผู้พูดที่จะทำให้ผู้ฟังนะคะที่จะทำให้ผู้พูดเขาไม่อยากถ่ายทอดอะไรบางอย่างหรือเขาจะพูดไม่ตรงความจริงหรือจะพูดเฉยๆไปเรื่องอื่นนี่คือสิ่งที่เกิดอยู่ในเขาเรียกว่าการบริบทการฟังทั้งหมดนะคะดังนั้นวิธีการฟังเนี่ยสำคัญมากๆถ้าคุณฟังได้เข้าใจและฟังถึงเสียงที่สองของผู้พูดแล้วขอบอกเลยนะคะคุณจะเป็นที่รักของเขาและคุณจะเป็นคนหนึ่งที่เขาเรียกว่าเขาไว้วางใจแล้วคุณก็จะได้ใจเขาเมื่อเราได้ใจใครโอ้โหอันนี้นะคะงานอะไรมันก็ง่ายมากๆไม่ว่างานอะไรก็สำเร็จรุ่ร่วงอย่างง่ายดายรวมทั้ง กิจการต่างๆเขาจะออกความเห็นแล้วจะรักจงรักภักดีต่อองค์กรดุจดังเป็นเจ้าของนะคะเห็นไหมแค่การฟังก็มีผลมากๆสำหรับเขาเรียกว่าวิถีชีวิตของเราทั้งการทำงานและในครอบครัวนะคะลองดูนะคะสิ่งที่เป็นเคล็ดลับสองอันนี้จะพบมากในครอบครัวด้วยนะคะโดยเฉพาะคนใกล้ชิดจะเกิดสิ่งนี้มากๆนะคะก็ลองดูนะคะลองลองไปฝึกทำดูนะคะหรือยังไงสนใจมาลงคอร์สคนฟังคนนะคะ รุ่นที่สิบสองกับดิฉันนะคะกำลังจะเปิดในเร็ววันนี้นะคะก็เรามาพบกันเจอกันและเรียนรู้เชิงปฏิบัติด้วยกันนะคะขอบคุณมากนะคะก็หวังว่าทุกท่านจะได้เอาไปใช้และเป็นประโยชน์ค่ะสวัสดีค่ะ